ค่ะด่วนๆพี่น้องน้องณดาบอกเลขโดยที่บ่ถามพี่น้องแล้วก็มีเลขที่แม่น้องดาไปตามเนาะค่ะเนาะเพิ่นให้มาแล้วพี่น้องที่ว่างวดก่อนเพิ่นให้สี่แปดตรงๆงวดนี้เพิ่นขอเป็นงวดสุดท้ายเป็นงวดที่สามพี่น้องเฮาก็ไปลุ้นกันเนาะค่ะ ว่าเพิ่นให้ตัวใดพี่น้องไปเบิ่งไปชมเลยค่ะ ค่ะแม่แม่ เอฟ ซี แม่น้องดาก็มาบองเก่าอีกแล้วพี่น้องเอ้ยนี่มาบองเก่าที่น้องดาเคยให้สี่แปดเนาะค่ะ พี่น้องแม่น้องดาน้องณดาให้มาเลยเด้อค่ะตัวเดียวหางเดียวโคโลพี่น้อง เลขของน้องณดาให้มาสองตัวหางเดียวพี่น้องแล้วก็เลขที่แม่แม่ เอฟ ซี ให้แม่น้องดาตะให้แม่น้องดาตามที่เพิ่นให้สี่แปดที่เพิ่นขอสามงวดเนาะค่ะงวดนี้เป็นงวดสุดท้ายแม่น้องดาก็ตามมาให้แล้วพี่น้องด่วนๆตอนนี้ประมาณแม่น้องดา เฮ็ดทำคลิปอยู่นี่ประมาณ จะบ่ายโมงแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ มาด่วนๆเด้อค่ะเด้อแม่น้องดาของน้องณดากับเลขที่แม่น้องดาตามมาแม่น้องดาจะเอาลงคลิปนี่คลิปอยู่ในรวมกันในคลิปเดียวเด้อค่ะเด้อ นี่เด้อค่ะแม่แม่ เลขของน้องณดาน้องณดาให้หนึ่งหกตัวเดียวหางเดียวเด้อค่ะเน้นลางคนเนาะพี่น้องแต่แม่น้องดาบ่ได้เขียนหดลางซ้ำฟ้าวคักฟ้าวแน่พี่น้องยามแม่แม่ เอฟ ซี บ่ทันไหมคะ เด้อเด้อค่ะ ของน้องณดาให้หนึ่งหก ตัวเดียวหางเดียวพี่น้องส่วนเลขที่แม่น้องดาตามเนาะค่ะเลขที่ว่าคนคนแถวบ้านแม่น้องดานี่เพิ่นให้มาคือหนึ่งเก้ากับสามเจ็ดเด้อค่ะเด้อแม่น้องดาก็ ตัดให้พร้อมเลยพี่น้องหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งสามเจ็ดเจ็ดสามพี่น้องด่วนๆเด้อค่ะแม่น้องดาจะลงให้ด่วนๆน้องณดาบอกเลขโดยที่บ่ได้ถามเด้อค่ะบอกเลขหนึ่งหกตัวเดียวหางเดียวพี่น้อง แคปหน้าจอไว้พี่น้องเอาไป ซื้อด่วนๆเลยค่ะเดี๋ยวแม่น้องดาจะลงให้ด่วนๆนะคะ คลิปนี้จะสั้นๆหน่อยเด้อค่ะเด้อ มาที่เก่าที่เดิมเด้อค่ะนี่บ่อน้ำเพราะว่าน้องณดาไปโรงเรียนเนาะค่ะเนาะ น้องณดาก็บ่ค่อยสบายไหมคะเพิ่นไปโรงเรียนเพิ่นบอกเลขโดยที่บ่ได้ถามพี่น้องแม่น้องดากะ จับโทรศัพท์บ่ทันไหมคะตอนน้องเพิ่นบอกก็ขอโทษขออภัยเนาะค่ะบ่เป็นหยังค่ะจังได้เลขของน้องเพิ่นแม่น้องดาก็มั่นใจว่าเขาเด้อค่ะเด้อนี่ ของน้องณดาให้หนึ่งหกตัวเดียวหางเดียวส่วนเลขที่แม่แม่ให้แม่น้องดาตามให้คือหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งสามเจ็ดเจ็ดสามเด้อค่ะ จริงๆเลขเพิ่นมีแต่หนึ่งเก้ากับสามเจ็ดพี่น้องแคปหน้าจอไว้พี่น้อง เอาไปซื้อด่วนๆนะคะ